ก็มาต่อกันอีกนิดหน่อยครับ เป็นที่ เรียบร้อย ไม่พอใจครับ เจาะไปความลึกเก้าสิบเมตร เจอปริมาณน้ำแค่นิดเดียวครับ น้ำอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ลิตร จากแรงลมที่เป่าขึ้นมาเรื่อยๆดูกันเรื่อยๆนอนข้ามคืนกันมาครับ ตอนนี้ก็กำลังลอกเอาท่อขึ้นครับ ประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ ไม่ผ่านครับครั้งนี้รอบนี้ไม่ผ่าน ทีมช่างที่เจาะก็บอกครับเมื่อกี้ ถ้าจะเจอน้ำจริงก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เมตรถ้ามีน้ำจริงขุดไปก็เจอแล้วครับ ตอนเจาะก็ว่าลำบากแล้วนะครับ นี่เอาท่อขึ้นอีกก็ลำบากอีกเหมือนเดิม ก็ทุลักทุเลพอสมควรครับกว่าจะได้ใช้น้ำดีๆน้ำสะอาดๆจากใต้พื้นดิน โอเคครับจบแล้วพอดีท่อท่อนสุดท้ายขึ้นมาแล้วครับ ใช้เวลาไปเต็มๆครับประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ หนึ่งวันก็อีกหนึ่งคืนเต็มๆ แต่ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับ ว่าถ้ามาครั้งที่สอง น้ำที่เจาะจะเป็นยังไง คลิปนี้คงต้องจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ